สวัสดีครับผู้ชมนี้กันอยู่กับผมนายกระตกคุงนะครับนี่กำลังอยู่กับเกม Battlefield 4 สนับสนุนโดยโซแซงนะครับ อันนี้กำลังอยู่กับ part ที่ 7 แล้วนะครับ ก็เป็น part สุดท้ายกันแล้วนะฮะ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ mission นี้ก็มี mission ว่าสุย <laughs> มันใช่ไหมช่างมันเถอะครับอันดับแรกผมขอดูเสียงก่อน เท่าเดิมมันจะโอเคแล้วนะ โอเคครับ part นี้ผมจะพยายามให้ตายน้อยที่สุดนะฮะ ตั้งใจเล่นละ
Life.
ตั้งใจเล่น part สุดท้ายเนี่ยนะ
Exactly the ride home I was looking
ตอนนี้หลังจากที่recker และไอ recker แล้วก็ผองเพื่อนนะครับได้ขึ้นมาบนเครื่องบินนะฮะ โดนดึงจาก part ที่แล้วนะครับ ก็
Gonna be okay?
มาบนเครื่องบินครับคาดว่าจะไปบนเรือ USS นะฮะ
MRE. Testing my steel.
โอ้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  คำหยาบผมจะแปลไงดีเนี่ย บางคำผมแปลไม่ได้ขออภัยด้วยอย่าง จริงใจตั้งใจนะครับ แปลไม่ได้จริงๆ ตรวจสอบอุปกรณ์ มีการ ดูหลังให้ด้วยนะว่า
Boots on fucking ground, Recker.
ใช้ได้ ไหม
Boots on fucking ground.
โอ้กลัว ไอริสกอนสูงเหรอไอริสทำหน้าแบบ ตอนนี้ drop ของไปแล้วนะครับเราก็กลายเป็น drop ตัวต่อไปนะครับ <laughs> มีกัน3คนเนี่ยนะไปไปไป อ๋อมีทหารอยู่ข้างหน้าด้วย ไปครับ go forward ครับไปข้างหน้า โอ้ ไปมั่ง Frontier นี่คือตัว3พูดอีกครั้งนี่คือ Frontier แปลไม่ทัน ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปที่ไวคอรี่ ไม่ถือปืนนี้วะเนี่ย ให้ยิงอะไรเอ่ย อ่ะทำไมไอริสลอยอย่างนั้นอะ ลอยแล้วแบบลอยขึ้นอะ เรือ Valkyrie จาก part ที่4ปะ ยังพังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วอยู่ที่เดิมด้วยปะเนี่ย
You okay, Reck?
ไม่น่าใช่ที่เดิมนะที่เดิมไม่มีตึก โอเคครับเรามา ผม ขอเอา snipe ไปเผื่อแล้วกันนะ ถ้าไม่ใช่ผมก็จะเปลี่ยน มันไม่โหลดเนี่ยนี่ C4 เหรอ ผมเผื่อได้ใช้ดีกว่า
Swarming with enemies.
ไปครับ ถ้าใครเล่นจริงเนี่ยผมยอมรับเลยครับเกมนี้กราฟิกสวย ผมพูดแต่ part แรกยัง part นี้ครับอู้กราฟิกสวยใช้ได้ครับ โอ้ผมบอกแล้วผม จะตายน้อยสุด แล้วผมจะตายน้อยที่จุดตามคำพูดของผมครับ หมอบก่อน เดินเราต้องหมอบครับ ไม่งั้นตายบ่อยแน่ๆก็ไม่มีเหมือนมี sniper ชัดเจนโอ้ไม่ จะให้อยู่ดีๆไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย หลบอยู่หลังใบพัดเหรอ ตายแล้วมั้งโอ้มีไม คานยิงเงี้ยครับ ไม่เสีย damage ด้วยมันยิงไม่ค่อยโดน นะคือเราจะมองไม่ค่อยเห็นว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ เงียบแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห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  โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไงผมถึงจะรอดวะเนี่ยอยู่นี้จะปลอดภัยมันแน่นหนา มาอยู่ไหนครับมาอ้าว ไม่โดนติดเสา โอ้ยอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ผมพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้ระยะประชิดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตายบ่อยแน่ๆนี่โอ้โอ้ นอนนอน เอาเลือดรีเจนกันครับมา เอาหัวบังเอลิสดีนะเกมนี้ไม่เหมือน Call of Duty ไม่ Call of Duty ป่ะนี้เอลิสเนี่ยดับไปแล้วเนี่ย Save แล้วไป มันเห็นคนว่ะใช่ปะ เราจะไปต่อไงเนี่ยกระโดดข้ามไปเลยเหรออ๋อ มีอ้อมมีอ้อม ถึงทางเขาจะเป็นอันตรายต่อเรา sniper ว่ะ ขึ้นมานี่ก่อนครับ ขึ้นมาไม่ให้พวกมันยิงโดนเนี่ยได้ง่าย โอเคครับ sniper มีที่เปลี่ยนปืนไหมเนี่ย จะเปลี่ยนเอา sniper ออกอะ ข้างหลังเราไม่เห็นนี่ดับครับ เอ้า อะไรวะ เร็ว มันอะไรมันโยนมาวะตายรอบนึงแล้วครับขออภัยด้วย ไม่เป็นไรมา กลับไปเปลี่ยนก็ข้างหน้าไม่ที่เปลี่ยนนี่หว่า มันจะได้เราไม่เห็นว่ะ สปาติกา มา เปลี่ยนอาวุธกันก่อน ปืนอะไรไปดีวะ ผมดูก่อนนะ สกากับ อันนี้ผมเอานี้ดีกว่า โอ้ถังแก๊ส นิ่งกว่านะครับผม ถ้าเกมนี้เปลี่ยนกล้องได้นะ ผมจะเปลี่ยนกล้องปืนนี้เป็นปืนแรกเลยเนี่ย ไปมันจะมีใครปาอะไรมาอีกไหมเนี่ยนั่นผมรู้แล้ว มันไม่ใช่เรื่องเหมือนเอิญแล้ว นี่ผมว่าใครมีใครสักคนปามาเนี่ย เขาห้ามไปอ่ะ อ้อมเอา อ้อมก็ไม่ได้ ไปไงเนี่ย นี่ มีทางขึ้น แล้วก็ขึ้นครับ อ๋อโอ้โหค่าลูกเรือเราโอ้กระหน่ำครับกระหน่ำกระหน่ำ โอเคครับ ขออภัยอีกแล้ว ตายบ่อยจังวะ โอเค ตอนนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครับรู้แล้วครับว่าจะขึ้นไปบนยังไง ถ้าเราหย่อนระเบิดไปจะสะดวกกว่าไหม แบบ วันนี้ผมขอใช้สไนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกลับ แบบและยิงถังก่อน ไอริสนี่แบบ ทนมาก ถังโอ้ยนอ ถังวันนี้มันระเบิดได้ไหมเนี่ย โดนใครไม่ว่านั่นน่ะ โอเคครับเปลี่ยนปืน โอเคไปต่อเลย ทางนี้จะสะดวกกว่ามั้ง แล้วก็ไปทาง แล้วก็ปาระเบิดไปแล้วก็ลงมาครับ นี่ จะตายอยู่เนี่ย อะไรนักหนาวะ เปลี่ยนปืนครับเราเลือก regen แล้วก็ เรียบร้อยครับ cover แล้วพี่ ตาย โอ้โหยังเหลืออีก มา เออ มาเดี๋ยวครับ มาดิ ใครกำลัง incoming ครับ ไม่ได้ฟัง อันนี้เคลียร์แล้วเราก็ลงมา เนี่ยโล่งครับตรงนี้ เอ้าทำไมได้ปืนนี้มาใช้เนี่ย ผมงงปั๊บ ไม่เป็นไร ผมเผลอไปแลกปืนกับฝั่งมันได้เมื่อไหร่วะเนี่ย ผมว่า นะ ต้อง anti-air anti-ammo ไม่น่าจะมีมาแล้ว โอเค มา อันนี้มันล็อกเป้าให้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะอันนี้ โอเคครับกูดกูดกูด อ้าว อะไรอีกวะ จะตายบ่อยไปแล้ว ขออภัยครับ ตายบ่อยเหลือเกิน ถ้านับเป็นนาทีนี่คงตายแบบ ผมเคลียร์ให้หมดก่อน มาเดมาเด มาเดครับ จะไฟ อ๋อ ไม่อยากรู้มาไปหนึ่งนะ เดี๋ยว anti-air แล้วก็ ดวนจี แล้วก็ยิงใหม่ที ไม่พังหรอวะเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากให้ยิงหาเลยหรอวะ เยี่ยมครับ มอบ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  เคลียร์แล้วมั้ง เคลียร์ปุ๊บวิ่งตัดหน้าเลย นี่ มีอีกไหมวะ เคลียร์แล้วเขาบอกว่าเคลียร์แล้วงั้นเราก็เชื่อใจไอริสเขาเถอะ ไปไหนเอ่ย เราต้องไปช่วยเหลือปะ อ่านไม่ทัน
Down one more level.
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง ไปข้างล่างมันใช่เหรอไอริส นี่ปะ อ๋อ ต้องไปหาจินเจจินเจนี่น่าจะเป็นตอนแรกที่มันบอกว่าเป็นสามีกับฮันน่าปะ ใครเปิดไอริสเปิด ไปครับ ฮันน่าครับมาเลยครับเคลียร์ เปิดใช่ไหม จัดไปครับ ตอนนี้ที่เราสู้เมื่อกี้จะสู้กับทหารจีนนะฮะ ฮันน่าไปทางซ้าย take cover ไป แล้วเราไปทางไหนเนี่ยทางนี้ปะ
Clear. No one left.
เคลียร์ตอนนี้ไม่มีใครมีชีวิตอยู่เลยอุ้ยโอ้ยตกใจ
Jesus, Reck.
อ้าวแพ็ค
In the face again.
มันมาได้ไงวะแพ็ค
You made it back.
โอ้พระเจ้าฉันเกือบยิงนายไปแล้วนะไอริส
Bitch, we thought you were dead, buddy.
ฉันคิดว่านายตายไปแล้วนะคู่หู
Damn, after you guys left me,
Where's Jinjie? Is he okay?
แล้วจินเจอยู่ไหนเขาโอเคไหม
you're still around. It's cool.
เขาอยู่รอบนี้แหละ
Safe. I'll take you to him.
ตอนนี้จินเจกำลังปลอด จินเจปลอดภัยนะครับ
Marines,
เมื่อกี้ผมสะดุ้งอะเห็นจู่ๆไม่จับมือ
On your lead, Sergeant.
ป้าแต่นำมาได้ไงเนี่ยแพ็ค ไปครับ ไปเลย ตามไป
Watch the corners.
โอ้พอแพ็คมาแล้วเนี่ยห้าวเลยนะไฮริส
How'd you get out alive? They had me fucked, and I got unfucked. Let's leave it at that. Don't you kiss the potty, you know? Literally almost 2,000 shit all
ไม่ใช่ละ
Any closer to hell than that, boy.
ทำไมฮันน่าชอบอยู่ห่างจากพวกเราจังวะ ทางไหนพี่ มันเป็นชี้ทางตรง
You with me, Reck? Synchronized attack. Open the door.
นายกับฉันจะต้อง เปิดประตู แล้วก็ยิง เยี่ยม ยอดคอมโบครับ มันลงหายตอนแรกนี่หว่า โอ้โห reload ทุกที ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ ไปต่อเลย ทหารจีนใช่ไหม ชัดเจนครับ ไปต่อ อย่ารู้เฉยๆครับ ระวัง โอ้ ระวัง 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 มาจากไหนวะเนี่ย อันนี้มีดาวแล้วครับ โอ้ เรือไม่เรือโครงเครง เคลียร์ เคลียร์ครับ เคลียร์
We're clear!
เคลียร์อยู่แล้ว
Sir,
recker
on our way.
สักอย่าง มาบังอีก โอเคทำให้มันรวดเร็วด้วย ทำอะไรครับ เฮ้ยมันห้องผู้ป่วยนี่หว่า
Better late than never, squad. We gotta get him out of here.
อันนี้จินเจใช่ไหมชื่อเหมือนขิง ขิงอะไรสักอย่าง
If I am silent, I am nothing.
We're uneasy.
เสียงฉันเหมือนอาวุธถ้าฉันเงียบมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปได้ประมาณนี้นะครับแล้วใครเขาพังประตูมา พวกนั้นกำลังมาแล้ว
I have put down my guns, Captain. My brothers will not kill me.
เร็วเหลือเกิน
Brothers think you're already dead. You're a target, like us. An assignment.
ไอ้ปืนนี้ผมไม่เห็นนานแล้ววะเนี่ย ไม่เห็นตั้งแต่ภาคสามแล้วไม่ค่อยเห็นมีใครเขาใช้เท่าไหร่
They will forget their mission and lay down.
หรือว่าเขาใช้แต่ว่าผมไม่ได้สังเกตว่ะ
See what happens? Yes. That was a joke.
ไม่มีนะ
Irish recker, cover the door.
recker มา cover door มาป้องกัน อยู่แล้วครับ แล้วไม่ให้ผมเล็งนี่นะ
Let you do that. Now you listen to me.
มา มาแล้วครับใครจะมาก็มาเถอะ
That door's the only thing keeping you alive.
Such an extreme trauma. He shouldn't even be up. I mean, this is the concussion talking.
In this room, I am invisible.
ในห้องนี้ฉันเหมือนหายตัวอยู่ ฉันตายเรียบร้อยแล้ว
We all are.
แล้วพวกเรา
If I cannot show my face, if I cannot speak,
ฉันไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ ฉันไม่สามารถพูดได้
then I have lost. I need to know where I stand.
พูดแบบปลุกกำลังใจมาก ว่าแต่ใครเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
Sergeant.
นายต้องไปเปิดประตู เปิดประตูเหรอ หรือว่ามันจะแบบเปิดประตู มา เราเปิดประตูครับ กระหน่ำกระหน่ำทหารจีน
喂，兄弟，你别骗了。如果你用意听，我会告诉你事情。
ภาษาจีนด้วย อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าทำแบบนั้น เออจินเจจริงด้วยครับ ทำไมจินเจนี่เป็นใครครับเนี่ยทำไมทหารนี้ต้อง ขนาดนี้ ยิงกันแทบตายเจอจินเจทีเดียวหยุดยิง จินเจขัวแล้วคืออะไรครับ
What now?
ทำอะไรต่อเราต้องมีทหารจีนจำนวนมากเลย ทหารจีนนี่เป็นฝั่งเราแล้วใช่ไหมหรือเปล่า โอเคครับกลับมากันต่อเมื่อกี้ เด้งครับ Battlefield เด้งไปหน่อยโอเคครับ
Not even C4?
No shortage of C4, but what the hell are we gonna do with that?
ตอนนี้เจ้าซีโฟระเบิด เรือของจีนปะ
Can't be serious, Irish.
We are.
หรือว่าระเบิดเรือ VD
All right, Pac. Show 'em. Recker,
โอเคแพ็ค
Hannah, are you sure about this?
ตอนนี้ กัปตันให้เราให้แพ็คนำทางไปนะครับ
你身体健康。
ให้เร็วละ เร็วอยู่แล้วครับ recker สักอย่าง
Listen up. I want a rib loaded with C4, hooked up and ready to go now.
ใจฟังนะ เราต้องไปเอา C4 แล้วก็ไป
Hurry it up. We're on our way.
น่าจะไปเรือของจีนนะครับ โอเคงั้นเราก็รีบไป เถอะ
On his good days.
ไปเรือเชง warship เชงนี่เป็นศัตรูกับ จินเจปะ
I'm married to what he stands for.
นี่ เซตอาวุธเต็มเปี่ยมอ้าวบ้าบ้าเกือบไปแล้ว ขับใช่ไหม
Ever wish days could be different?
แต่ละคนนั่งอย่างนี้
Sure.
ขับใช่ไหมครับ มา
Until they are,
ขับก็ ขับครับ
I gotta keep fighting.
ขับง่ายๆครับ
This is for you, Sergeant.
เพลงเนี่ยเราหรือ นี่สลับนายลูกเรือ
You're not coming back?
นายจะไม่มาด้วยเหรอแพ็ค
You're staying. That's an order. We'll live. You keep the Valkyrie afloat till we get back. Hoorah!
แพ็คจะรออยู่ที่เรือ VAD นะครับ อ้าวโอ้โห เฉียดหน้าไปทีเดียว แพ็คเป็นไรไหมเนี่ยเมื่อกี้ ไปเลย
Like a little bad fucking
ขับให้ดีๆ ขับดีแล้วครับ เมียพี่จะยิงดีไหม
Hannah?
อ่ะมีการปา flare โอ้ปา flare อ่ะตรงนี้มัน bug เลยเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้เขาไม่ได้ทำไว้นะครับไม่ทำเขาเรียกว่าทำอะไรล่ะทำ map ไว้นะข้างๆมาเลยแบบดำๆปึ๊ดๆอย่างเงี้ยครับ ยิงเลย ยิงเนี่ยครับ นั่นแหละแรม เรามีหน้าที่ขับครับ เราต้องขับต่อไป
All right, here it comes.
Tombstone, come on, this is it! Stop fucking day!
นี่
Do it
แล้วเรือ ของ เชงป้า อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนักหนาวะเนี่ย นายโอเคไหม อ้าวฮันน่าขับแล้ว เพิ่งเคยเห็นคนอื่นในทีมขับ เราก็นั่งดูอย่างนี้นะ
We're in their blind spot. Get ready.
เตรียมพร้อมนะ 84เบย แปะ แปะแล้วก็ฮุก ใช้ฮุกขึ้นไปข้างบนครับ แล้วเราก็จะระเบิด C4 ทำให้ เราไม่โดนอะไรด้วย แล้วมันไป เกี่ยวกับอะไรวะ
Don't worry. They're pretty secure.
อ๋อ
You're right.
They're made in Sweden.
Oh, I feel so much better.
ยิงเลย นี่ เกี่ยวตัวขึ้นไปด้วย มันเอาไว้ก่อแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย หรือว่ามันตามปืนขึ้นไป โอเคครับ
Fortress, this is Tombstone 3.
Frontier นี่คือ Tombstone
We're in position to blow this shit up.
พวกเรา พร้อมที่จะระเบิดเรือนี้แล้ว
What's your status? Over.
โอเค ทำให้มันเป็นสู่นรกได้เลยฮันน่าเนี่ยเธอกดสวิตช์สิ
Hannah, hit the switch.
Red! Something's wrong!
มันไม่ทำงานอ่ะ
There's no connection!
มันไม่เชื่อมต่อกันอ่ะ recker
Fuck, give it to me.
เอามันมาให้ฉันสิ
We gotta go back down.
พอเราลงไปข้างล่าง
Okay, well, only one of us needs to go.
มันต้องมีคนหนึ่งที่ลงไปข้างล่าง
Recker,
recker
do you have another one of those C4 charges?
นายมี C4 ที่กด C4 สักอัน ไหม
Give it to me.
เอา C4 แปะนะ ครับ
You are not risking your life, Hannah.
เอามาให้ฉัน you are
I'm Irish, remember? The lucky one.
มันบอกว่าเธอต้องมีชีวิตต่อไปนะครับ
Give it to me, Recker.
เอาให้ใครครับ
Recker, I risk my life for my country every day. Give me the charge.
มันบอกว่าฉันทำเพื่อประเทศชาติ
Your country needs you alive, Hannah.
มาทุกวันแล้ว เอามาให้ ฉันเถอะ
You are not going down, period. Come on, Recker.
ไปนึงนะ ตอนนี้นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ 3 ทางเลือกที่เราเห็นจะมีให้เลือกแค่ฮันน่าไอริสนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อย C4 ไว้เฉย จะมีทหารจีนนะครับ ไปแปะ C4 ไว้ที่เรือ VSS นะครับ หรือว่าอาจจะเรืออาจจะระเบิดโดย damage จากอะไรทั้งสิ้นนะครับทำให้ดันตายนะครับ ไม่ดัน ผมพูดผิดมันทำไมชอบย้อนอดีตวะ ให้แพ็กตายนะครับ ดังนั้น เราปล่อยไว้เฉยแพ็กจะตาย แต่ว่ามีคน request มานะครับ บอกว่าขอเลือกใน1ใน2คนนี้นะครับฮันน่าหรือไอริสให้เอา C4 ไปแปะนะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับมันจริงผมไม่อยากเลือกทั้งสองคนนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เลือกแพ็กก็จะตายนะครับ ดังนั้นมันช่วยไม่ได้ครับ โอเคครับ
Jen, everyone on that ship are dying as we argue. Give me the charge.
ฮันน่าครับ ขอโทษนะครับ
Recker, when the detonator goes green, you push the button.
นายต้องกด
Hannah!
C4 นะฮันน่า
Motherfuckers!
แม่ <laughs> ผมจริงไม่ใช่แม่เฉยนะ ผมไม่อยากแปล แล้วก็กดปุ่ม
Kill her!
นายจะฆ่าเธอนะ Tombstone รีบกดระเบิดเร็วๆโอเคครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงขอโทษนะพันน่ามีคนขอร้องมาครับ
She gave her life for her. She gave her life for every fucking thing she believed in.
เธอ ให้ชีวิตเธอ ก็ต้องยอมนะครับ
Bloodhound. Tombstone's on board.
ไม่ไอริสก็ต้องฮันน่าไม่ก็แพ็ค
Is missing in action, sir.
มันก็เลือกไม่ได้เนาะ
Nothing we can do. We have to pull out immediately.
โอเคครับก็
I'll get my Marines back
จบกันไปสำหรับซีรีส์เกม Battlefield 4 นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาแต่ part แรกนะครับ ถึงเพิ่งจะเริ่มติดตามก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะฮะ และซีรีส์ต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็โปรดติดตาม ได้เลยนะฮะ ไม่นานนี้อาจจะมีซีรีส์ใหม่ๆมาให้ผู้ชมได้รับ ชมนะครับ สำหรับ
I used to love going into the mountains.
เกม Battlefield ก็ขอ
Such peace,
สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายนะครับ
simplicity.
บ๊ายบาย
Yeah, I had an uncle. Uncle Jay.